การที่เราตื่นแต่เช้า เฮ็ดให้เรารู้ว่า เราได้เดินหน้าก่อนหมู่แล้วก้าวหนึ่ง กับคนที่เขาบ่ทันตื่น หรือคนบ่ทันได้เฮ็ดได้สร้าง แต่ว่าเราได้ตื่นแต่เช้า เฮ็ดก่อนหมู่ ได้สร้างก่อนหมู่ ได้หาก่อนหมู่ ความฝันที่สิเป็นจริง มันก็ท่าเราอีกบ่โดน แต่มันก็เจือปนด้วยความทุกข์ ความยาก ความลำบาก แต่ก็ภูมิใจ สิ่งที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยสองมือ แต่ให้ภูมิใจเอา ที่เรายังหาได้ แต่คนอื่นหาบ่ได้ก็ยังอีกหลาย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวก้องหล้านาหนองโดนเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็สิมาคั่วปลาครับพี่น้อง ปลาของกำลังมาส่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสั่งมาจากโคราชเนาะครับ ร้านใหญ่ มีหลายปลาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวก้องกำลังเก็บ กำลังคั่วอยู่เนาะ เพราะว่าหลายอย่างแฮงมื้อนี้ แต่เมื่อวานนี่เมื่อยเนาะ เพราะว่า <laughs> เฮาได้ตื่นแต่ดึกแล้วก็มาจัดของ เมื่อวานนี่ขายของดีเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานขายของดีสองมื้อครับพี่น้อง วันอาทิตย์กับวันจันทร์ครับ ขายของดีเลย เพราะว่าพี่น้องที่ว่าเพิ่นมาเข้ามากินนะครับ เพิ่นน่าสิแบบว่ามาเที่ยวครับ เพราะว่ามีงานอีหยังครับ งานดอกเบญจมาศ อยู่ในวังน้ำเขียวนี่ครับ อยู่เทิง เพราะว่า โอ้ วานเข้าแต่เช้าครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ แบบ เพิ่นมาแบบว่าทางในเมืองเพิ่นออกมา หรือว่าทางกรุงเทพฯเพิ่นออกมา มากินนะครับ ส่วนหลายเป็นอาหารป่า เพิ่นสั่งก็จะเป็นต้มปลาบึก ต้มปลาคัง ปลาบึกผัดฉ่า ผัดเผ็ดกบ ผัดกวาง ผัดหมูป่า แล้วก็กบทอดกระเทียมครับ ที่ขาดบ่ได้เลย แล้วก็ โอ้ หลายๆ เมนูครับ ที่บ่าวก้องแนะนำบ่เบิดเนาะพี่น้อง ให้มาชิมเองเลยครับ เพราะว่ามันมีหลายหลายเมนูครับ เพราะว่าผมก็อยากแนะนำอาหารในร้านหลายอยู่ครับ แต่ว่ารสทางร้านก็สิมีเค็ม เค็มนิดนึง ก็สไตล์อาหารป่าแหละ เค็มเผ็ดครับ คันพี่น้องมักกินอาหารป่า คออาหารป่านะพี่น้องเนาะ แวะได้นะครับเนาะ ร้านครัวสวนป่าครับผม เป็นร้านพี่สาวกับพี่ชายครับเนาะ อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาคั่วปลานำกันเลย <laughs> ปลาก็หลาย มีตัวใหญ่ๆครับ ปลาก็ได้ นี่พี่น้อง ปลา อันนี้เป็นปลาบึกครับ ปลาบึก ปลาคังผมเก็บไว้แล้ว เก็บไว้ในตู้แล้วเนาะ ถ้าแต่เคลียร์แล้วเนาะ มีกบ มีหยังแน่ครับ มีหลายอย่างเติบครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นปลาบึกนะครับพี่น้อง เป็นปลาบึกยักษ์ครับ เอ้ย ปลาบึกใหญ่อยู่ครับ ระดับ โอ้ เกือบ 10 โลครับนี่ เกือบ 10 โลครับ ในมือผมนี่ ใหญ่อีหลีครับปลาตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ หลายๆ คนที่เขามากินก็เพิ่นว่า โอ้ ปลาบึกคือสดแท้ เพิ่นว่าเนื้อมันสิแน่น เนื้อมันสิหอมหวานเนาะครับพี่น้อง ร้านเฮาสิบ่เฮ็ดคาวเลยแหละครับ นี่รับประกันครับ อันนี้ปลาบึกครับผมพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นกบพี่น้องครับ กบมาจากโคราช เพิ่นสิลอกหนังมาให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวบ่าวก้องสิคั่วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวก้องสิคั่ว เพราะว่ามีปลาบึกปลาหยังเฮาคั่วแล้วแล้ว สาวน้อยเพิ่นก็เฮ็ดนั่นนะ มันพี่น้อง เฮ็ดเกี๊ยบมันเนาะ เฮ้ย เฮ็ดเกี๊ยบหมู เฮาสิเฮ็ดของป่าแล้ว เฮาก็มีเวลานั่งพักผ่อนครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ลูกค้าบ่หลายครับ มีเวลานั่งพักผ่อนนอนเล่นแถวนี้ครับ เพราะว่าในร้านเฮาบรรยากาศมันเย็นดีอยู่ ปกติครับ มื้อเช้านี้ครับ อากาศประมาณ 19 องศาครับพี่น้อง เย็นเติบเด้ แต่ว่ามื้อก่อนน่ะ 16 ครับ มื้อเช้านี่ 19 จั่งว่าอากาศก็ร้อนๆ หนาวๆ ครับ มาทีแรกก็ร้อนๆ ตอนสวยๆ มานี่ แต่ยามมื้อแลงเริ่มเย็นแล้ว เริ่มหนาวเข้าตอนนี้ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมคั่วกบจักหน่อยครับ เดี๋ยวตัดหัวตัดหางออกครับ เพราะว่าเฮาสิล้างทำความสะอาด เพื่อบ่ให้มันมีกลิ่นคาว และก็บ่ให้มันมีพวกไส้พวกหยังหัวมันนะครับ เวลาเฮาไปเฮ็ด ไปทอดไปผัด บ่ให้มัน แบบว่าให้มันมีสีสันสวยงามครับ ถ้าว่ามันมีเครื่องในเนาะ มีตับ มีหยังหลายอย่างอะ เวลาในจานมันสิบ่ค่อยสวยครับ บ่ค่อยสวยเนาะ เดี๋ยวแบบว่าเวลาบ่เร่งรีบเนาะ บ่าวก้องสิถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งกันว่า ตอนแบบว่าเฮาผัดเฮาหยังแล้วนะครับ หน้าตาที่ว่าเฮาบ่ใส่เครื่องในใส่เครื่องหยัง เฮามีแต่เนื้อเลยครับ เนื้อล้วนๆ มีกระดูกมีหยังแหน่หั้นแหละครับ แต่ว่าเฮาผัดตามลูกค้าสั่งนั่นแหละครับ แบบละเอียด แบบบ่สับแบบหยังเนาะ ส่วนหลายกบทอดกระเทียมครับ ขายดีเลย บางทีโตใหญ่ๆ มาเพิ่นสิสั่งเลยครับ กบทอดกระเทียมห้าโลด ห้าจานนี่ จานละ 100 กว่าบาท โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวก้องคั่วกบเนาะครับพี่น้อง หลังจากที่ผมหั่นของหั่นหยังแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะมาหั่นของซอยสาวน้อยอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าผมเฮ็ดแล้วแล้วทางนี้ โอ้ย แมงวันก็หลายพี่น้อง มันฮ้อน มันแดดครับ โอ้ย เนาะ หน้าบ้านก็ได้พี่น้องเอ้ย ใบไม้จะแม่นหล่นคักหล่นแน่ กวาดยามมื้อเช้าครับ กวาดยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลงก็เต็มคือเก่า ยามมื้อเช้ากวาดใหม่อีก โอ้ย เป็นหยังเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ผลเสียพี่น้องครับ ผลเสียก็คือใบไม้ ยามใบไม้หล่น มันหล่นหลายคักเนาะ แล้วเต็มพื้นเลย แต่ว่ายามสวยงามก็สวยงามครับ เพราะว่าต้นไม้ก็สีเขียวเนาะ ประดับประดาร้านก็คือมีสีสัน ครับ สาวน้อยเพิ่นกำลังหั่นของหั่นหยังอยู่นะ หมกมันหมู เฮ็ดเกียบหมูครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวก้องสิหั่นซอยเพิ่นจักหน่อยก่อน เพราะว่าบ่าวก้องเฮ็ดแล้วแล้วเด้ ของที่ว่าสั่งมาจากโคราชเนาะ พวกกับมื้อนี้ลูกค้าก็บ่ทันมีครับพี่น้อง มีแต่เจ้าหนึ่ง เพิ่นมาคนเดียว เพิ่นมากินต้มปลาคังกับผัดเผ็ดปลาไหลหน่อไม้ส้มเนาะ ครับพี่น้องครับ เฮ็ดอีหยังเนาะ คือหม้อใหญ่แท้เนาะ หม้อใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดแคบหมูเพิ่นว่า บ่าวก้องหั่นหยังหั่นของสดแล้วเนาะ มาหั่นแคบหมูให้เพิ่นเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแคบหมูครับพี่น้อง หม้อบักใหญ่เลย เกือบ โอ้ บ่ต่ำกว่า 10 โลครับ <laughs> ซื้อหมูมาเฮ็ดหมูแดดเดียวพี่น้อง มันเป็นมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแล่ออกครับ
คันเอื้อสิขายเงินก็บ่ให้เราขายเงิน
ฮะ
เอื้อสิขายเงินก็บ่ให้เราขายเด้อ
แล้วก็บ่ขายเอาเงิน
ขายเงินให้เราซื้อแก๊ส
หลายครับเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ มีแฮงก็สู้เอาครับ เฮ็ดเอาโลด ถึงว่าบ่าวก้องก็เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ กับเมียก็ได้ ถึงว่าสิบ่ได้หลายก็ แต่ก็เก็บเอาหลายมื้อเอาครับ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ มื้อหน้าก็สิได้ตื่มกันเนาะครับ ตอนนี้เราก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อุดหนุนผมได้เด้อพี่น้องครับ อุดหนุนก็คือ ถ้าพี่น้องซื้อบ่ได้ก็คือ พี่น้องคอยกดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อครับเด้อ คอมเมนต์ บ่าวก้องกับสาวนุ้ยครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับพี่น้องครับผม เบิ่งสาวนุ้ยลาวเฮ็ด ลาวเฮ็ดแคบหมู โอ้ย กำลังแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เกือบชั่วโมงกว่าเนาะ 2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดอันนี้นี่ครับ เฮ็ดแคบหมู เฮ็ดแคบหยังนี่ ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอก เมียอยาก ทีแรกก็ว่ามันน้อยเนาะพี่น้อง ก็ว่าสิเฮ็ดกินครับ บัดตอนนี้มันหลายเด้ เป็น 10 โลพุ้น ต้องได้เฮ็ดขายนะพี่น้องเนาะ ปรับ ปรับจากที่เฮาซื้อเฮ็ดมาปกติสิถิ่มเนาะพี่น้อง เฮาเปลี่ยนมาเฮ็ดเป็นเงินติตอนนี้ เฮ็ดเป็นเงินถุงละ 10 บาทครับพี่น้อง ทอดแล้วเฮ็ดถุงละ 10 บาท กินกับส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ กินกับส้มตำแซ่บๆ เพราะว่าแคบหมูนี่สิกินกับส้มตำนี่เข้ากันที่สุด กินกับส้มตำ ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้ากินกับแนวอื่น กินเล่นก็ต้องปรุงรสครับพี่น้อง ปรุงรสให้แซ่บๆ ให้มันกินแบบต่อได้เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะการปรุงนี่ครับพี่น้องครับ กะแล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ มักเค็มมักนัวกะเติมใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะ มักเผ็ดกะอยากเฮ็ดน้ำพริกแคบหมูกะเฮ็ดได้ครับพี่น้อง บ่ได้ยากครับ เมียผมเฮ็ดให้กินเลย มื้อน่ะเค็มๆ <laughs> เค็มจักหน่อยอยู่พี่น้อง กินน้ำบ่ เพิ่นอยากจ่อยเพิ่นว่าเนาะ สั่งแล้วบ่กาแฟ จักบาท 290 จักซอง ฮะ 50 บาท 50 ซองจักบาท 290 คือบ่ซื้อเอาเลยซั่น เนาะครับพี่น้องเนาะ <laughs> เมื่อยแหน่ก็อดเอาเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพื่อสิได้เงินมาแต่ละบาทก็ได้ ก็เห็นใจคนหลายคนพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นสิมี เพิ่นสิฮั่งสิมี เฮาคิดเห็นตอนเฮาทุกข์เฮายากอยู่บ้านอยู่เมืองเฮา มีกินมีอยากกะพอได้อยู่ได้กิน แต่เฮาอยากหาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ หาเพิ่มให้มันได้หลายกว่าเก่า ให้มันมีกว่าเก่านะพี่น้องครับ การที่เฮามี เฮาบ่เคยพอครับ คำว่ามีนี่บ่เคยพอสำหรับมนุษย์ สำหรับคนเฮาครับ บ่าวก้องก็อายุบ่หลาย บ่าวก้องก็สอนคนบ่ได้ บอกคนบ่ได้ แต่ว่าแนะนำได้เนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ่าวก้องตั้งแต่น้อยๆ จะแม่นทุกข์จะแม่นยากพี่น้องเอ้ย แต่คราวแต่กี้เนาะ แต่ประมาณ ย้อนไปประมาณ 10 ปี 10 ปีก่อนครับ 10 ปีก่อน โอ้ หนทางบ้านบ่าวก้องเนาะ บ่าวก้องเที่ยวนานี่ ประมาณ 3 กิโลเนาะ ย่างครับพี่น้อง 3 กิโล 4 กิโล ย่างเข้ามาในบ้าน เพื่อสิมาเข้าโรงเรียนเนาะ โรงเรียนอยู่ในบ้านครับ ห่อข้าวห่อน้ำมาครับผม ผมสิได้ ลางเทื่อก็ได้ปิ้งซี้นหลอดครับ ปิ้งซี้นแห้งนะพี่น้อง หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว แม่สิเฮ็ดไว้ให้ ทอดไว้ให้ หรือเพิ่นให้เงิน 5 บาทครับ เฮาก็มาซื้อปิ้งไข่บ่ ปิ้งไก่บ่เนาะครับ ปิ้งไก่ปิ้งละ 5 ก็มีครับ แต่กี้ปิ้งโครงไก่นะครับพี่น้อง ปิ้งโครงไก่แดงๆ นะครับ ปิ้งละ 5 บาท ผมก็กินกับน้องผมแต่กี้ น้องก็มาเข้าโรงเรียนนำ น้องชายผมเนาะ บ่าวกล้า เพิ่นก็ได้เมียแล้วพี่น้องครับ บ่าวกล้าก็เฮ็ดสวนมันกับอีแม่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ผมก็ให้เฮ็ดสวนมันเฮ็ดสวนหยังเนาะ เพราะว่าลาวบ่ทันแบบ กำลังได้กับเมียปีแรกเนาะ ก็เลยบ่ทันอยากให้ลาวลงมา ลาวก็อยากลงมาเฮ็ดงานแหละครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิไปขายหมูแดดเดียว เพิ่นว่าอยู่ทางกรุงเทพฯพู้นแหละ กับทางญาติพี่น้องเมีย เพิ่นก็ได้คนไทยคือกันแหละครับพี่น้อง บ่าวกล้าก็ได้